ค่ะ สวัสดีเจ๊แคทเด้อค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเจ๊แคท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาตามแนวทาง
ครับผม
โอ
เลข้มาเล่ค่ะ
ย
น้องสาว
โค้งสุดท้ายของเฮามื้อนี้โค้งสุดท้ายบ่เบิก
ครับ
โค้งสุดท้ายเลขออกมื้ออื่น
ทรัพย์ เลขออกมื้ออื่นเด้เนาะ
น้องน้องสาวอีกคนใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
อันนี้
ผมหลงไปหมดแล้ว
อันนี้น้องอีกคนหนึ่งเด้ค่ะบ่แม่นเยอรมันเด้นี่ อันนี้มาเลเขาว่าโอ้ย
โอ้เพิ่น
อันโทรไปสอเขาสามมือขึ้นหลังพุ่นละ
ค่ะ ค่ะ
ห่วยมาดามอยู่เยอรมันให้มาแล้วเด้อ
มาแล้ว
มาเลนี่มาบ่ก็เลยว่าจั่งซี้ห่วยอย่าฟ้าวหลายแหมเอาใกล้มือก่อนบ่ได้ติพะนาว่า
อ่าใกล้แล้วเนาะ
เอา สิคล้องถ่าไปแต่ว่าอย่าเกินวันที่หนึ่งเด้อสู้บ่ไหวเด้
ค่ะ
ฮอดวันที่หนึ่งมานี่เที่ยงผู้ใดคนเพิ่นก็ซื้อบ่ได้แม่นบ่ล่ะเบิกทรัพย์
ซื้อบ่ทัน
อ่า
ก็เลยส่งมาให้เอื้อยแต่เมื่อคืนนี่แล้ว
อ
แต่ว่าเป็นแนวทางเนาะแต่ว่า
ื ม ค่ะ
ครับผม
ของเยอรมันเพิ่นก็เข้าทุกรอบล่ะลองเบิ่งดูหามาเด้มื้อนี้เจ๋งๆมื้อนี้เอาเ
มาเลย เออ
อืม
จ๋งๆเลยเพิ่นว่า
อันนี้อีกผู้หนึ่ง
เพิ่น
เลขสิตรงกันบ่ต้องมาลุ้นกัน
ค่ะ มันต้องมาลุ้นกันว่าเลขสิตรงกันบ่
ค่ะ แต่ว่าคือว่าเจ๊แคทกับฝันเด้โทรหาเบิกทรัพย์อยู่มื้อเช้านี้
แต่ว่ามื้อมื้อคืนนี้ก็ฝัน
อืม
ฝันเด้มื้อคืนนี่ฝันว่ามันฝันคักคักเห็นคักๆนี่ล่ะ
ฝันจั่งใด
ฝันว่าได้นั่งรถไปกับเบิกทรัพย์กับโอปอโอปอเป็นคนขับ
ค่ะ ค่ะ
ขับไปเรื่อยๆรถคันปิกอัพเพิ่นนั่นล่ะ
โอ
คันนั้นสี่ประตูเพิ่น
้ ออกอีหลีนั่น
บัดจังไดฝันไปแล้วจังไดอันประตูข้างหนึงอยู่ทางเอื้อยนั่งนี่
อ่ะ
ปิ้นออกบัดนี้เอ้า
อืม
แล้วตกใจเนาะแล้วปิ้นออกไปเอาหมายความว่าจังไดตื่นเช้ามาได้ห้วยหกโมงละแม่โทรหาเบิกทรัพย์พู้นแล้ว เป็นจังไดยายพะนะว่า
สี่ประตูหลุดไปหนึ่งประตู
เออ
สี่ประตู
สุด
สี่รถสี่ประตู
หลุดประตู
แต่ว่าประตูทั้งข้างเอื้อยนางหลุดออกไป
เออ
เออหลุดออก
ก็เหลือสาม
ก็เลยบ่เข้าใจ
ไป
ก็เหลือสาม
ก็เลยโทรหาเบิกทรัพย์
เออ
เบิกทรัพย์เอ้ยรถน่ะทะเบียนนี้หยังบอกให้เอื้อยเนี่ยเป็นหยัง
ค่ะ
อันเพิ่นก็เลยอันว่าเอ้าสิโทรบอกเอื้อยเออเอาเอาเอาสิเข้ามาเฮ็ดอยู่กะซั่นก็มาบอกเอื้อยอยู่นี่เด้อว่าฝาก เอฟ ซี นำหามันเข้าซั่นเด้
โอ้ฝัน
เฮาก็บ่ได้ว่าฟันธงเนาะแต่ว่าเป็นแนวทางเพราะว่ามันมื้อสุดท้ายแล้วยายฝันเนี่ย
เออ
เพราะว่ามันมื้อวันที่สามสิบ
อืม
ซุเที่ยอั่นเจ๊แคทก็บ่ฝันง่ายๆเดะ
เอ็ดแล้วแม่นบ่ หามัน ไหบ่ฝันจักเที่ยหัวก็มาฝันเห็นตะปองมัน
เออ ประตูหลุด
ประตูรถของเงินเบิกทรัพย์นั่นล่ะหลุดจนว่าหกโมงเช้าเลยโทรหา
เออ จั่งใดจั่งฝัน
เบิกทรัพย์เอ้ยฝันเห็นเด้อพะนาว่าเอาเป็นจังไดยายฝันแล้วว่านั่งรถไปนำกันก็เลยจังว่าประตูทั้งข้างเอ้ยหลุดพะนาว่า
อืม อืม
ก็เลยว่าเรียกทะเบียนหยังพะนาก็เลยถามเพิ่นก็เลยว่าจะเอามาฝากตอน เอฟ ซี ให้ให้เบิ่งดูว่าทะเบียนรถสี่ประตูเบิกทรัพย์นี่เป็นจังไดฮะ
ไอ้ ออกดูค่ะ
ฮะ
ออกสองงวดซ้อนล่ะ
หันแล้ว
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
ตัวใดก็ค่ะ
เอา
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งครับ
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งค่ะ ห้าศูนย์ก็ออกแล้ว หนึ่งห้าก็ออกบางยานี่ค่ะ
เอา
ก็เหลือแต่หนึ่งหนึ่งห้าห้ากับหนึ่งศูนย์
หันแล้ว
ห้าห้ามาแต่ไส
ไม่ยังเหลือที่เหลือนะ
คือ
เนี่ย
มันมีที่ไหน
เอาก็เบิ้ลไง
หนึ่งหนึ่งแล้วก็ห้า
เบิ้ลไงเลขเบิ้ล ใน
เออเบิ้ล
หนึ่ง
ทะเบียนใน
เบิ้ลไง
หนึ่งศูนย์
ทะเบียนเฮาเด้
อืมมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์
หามันหามันเบิ้ลเนาะ
อืม
ครับ
บ่ได้
คันว่า
อาจจะมาห้าห้าก็ได้นะพี่เนาะ
เด้บ่ว่ากันเด้ แม่น
อ่า
หามันเบิ้ลคือจังโอปอว่าเด้เบิกทรัพย์
อ่าครับ
ค่ะ
ลองเบิ่งหา
ยัง
เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นมักเพิ่นไปตัดเบิ่งเอาเนาะ
บ่แม่นสิออกตัวเก่าบ่
ตัดเลนเอา จ้า
<laughs> สิบ่ออกห้าหนึ่งบ่ <laughs> เออ
โอ้อย่าลืม อย่าลืมว่าประตูหลุดไปข้างหนึ่งนะอย่าลืมนะครับมีสี่ประตู
ประตูหลุดไปข้างหนึ่งว่าจังซี่ประตูข้างเอื้อยนี่หลุด
เออ
ก็หนึ่งสามตัว
อืม
ลองเบิ่ง
อืม
อืม
ค่ะแล้ว
ไม่หนึ่งสามก็หนึ่งศูนย์สามศูนย์แหละ
แต่ว่าหนึ่งสามหันมันเป็นเลขเอื้อยฝันเด้เพราะว่าเอื้อยให้ไปว่าหนึ่งหันหนึ่งสามเก้าเลขบ้านสามเก้านี่เลขอายุผัวเพราะฝันเห็นผัวผัวตายตอนอายุสามสิบเก้าเลขบ้านหนึ่งสามเก้าสันเด้
อืม อืม อื
ให้กัน
ม
เบิกทรัพย์ไปบางคลิปที่แล้วหันเด้ที่มาหากันเด้แต่ว่าเมื่อคืนนี่บัดฝันไหมบัดฝันเห็นเบิกทรัพย์กับ
ค่ะ อ
ครับ
โอื
ม
เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้
ปอบัด
ค่ะ
ป่ะพี่
ฝันเมื่อคืนนี่แล้ว
โอ
ฝันแล้วว่าอันนั่งรถไปน้ำกันรถคันใดละพนาเบิกทรัพย์ว่าซี่ประตูเธอแล้วไปน้ำกันแล้วมันนั่งไปเรื่อยๆบัดว่าประตูข้างเอื้อยบัดหลุดออกไปข้างนึง
้ อืม
ก็เลยว่าโอ้ยเบิกทรัพย์เอ้ยเอาเว้าความฝันให้
อืม
เอฟ ซี ฟังรถเป็นหยังเฮาหาเพิ่นจับใส่กันเนาะ
ค่ะ
บอกซั่นก็หาผู้ใดมักให้เพิ่นเบิ่งเล่นเอาบ่มักก็ผ่านแล้วเป็นแนวทางเนาะเบิกทรัพย์หาไว้
ครับผม
ค่ะบัดนี้ความฝันคือหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งค่ะทะเบียนรถแต่ว่าก็บ่แน่อาจสิมาห้าหนึ่งเขาก็ซ่ากันอยู่เดะห้าหนึ่งก็ได้
ฝากเพิ่นเนาะ อ๋อ
เขาว่าหนึ่งห้ามาแล้วอาจสิมาห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ดังเด้เจ๊แคท
เอา สร้างว่าแท้ละบัดนี้
ค่ะแล้วก็ หนึ่งหนึ่งก็บ่ทันได้ออกจากเที่ย
มันสิบ่ส่งท้ายซะบ่งานนี่
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะออกดูดูเบิกทรัพย์ก็ฝันคือกันเด้บ่แม่นเจ๊แคทฝัน
<laughs> ให้ ก็ยังว่าจั่งใดจั่งว่าไปฝันว่าได้ไปนั่งรถกับน้องทั้งสองคน
อืม โอปอก็ฝันเกี่ยวแม่นบ่
อืมฝันฝันครับผมผมก็ฝันเห็นนะ
ฝันสามคนเลยแต่ว่า
อา
ฝัน
หันบ่ได้หัวซาทะเบียนรถรอบนี้เพราะ
อ่า
ค่ะ
ว่ามันบ่มีเลขงามเลขมักอยู่ในนี้มันออกไปเบิดแล้วเลยบ่พากันหัวซาซื่อๆค่ะ
ก็ซั้นเราก็เอาฝากต้อน เอฟ ซี เนาะ
ค่ะเพื่อมัก
อืม
หาเพิ่นมักนำเราเนาะ
เนาะ
สามคนฝันเห็นเลขตัวเดียวกันเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็จั่งซั้นแหล้ว
แม่น
อ่า
ฝันเห็นฝันเห็นรถคันเดียวกันเนาะเอาบัดนี้เอาสิให้ว่าจั่งใด
อืม
อืมบัดนี้
ปกติบ่ฝันเด้อคันแม่นได้สวดมนต์แล้วหลับดีเป็นตาหน่าย
แม่น
อืม
อีหลีมื้อคืนก็สวดสวดทั้งนั่งสมาธิได้สองชั่วโมงพู้นในแต่ละมื้อน่ะ
<laughs>
อืม
แลงมาแหน่คันเอื้อยอาบน้ำอาบท่ากินข้าวแล้วแล้วนั่งนั่งเย็นๆจักหน่อยก็ก็ไปนั่งสวดมนต์
อืม อืม เออสร้างฝันเนาะ
แผ่เมตตาเฮ็ดหยังบัดนี้จั่งใดจั่งว่ามาฝันฝันเห็นรถเบิกทรัพย์
อ
ครับ
ก็จนได้โทรหายามมื้อเช้ามื้อนั้นได้หกโมงนี่เอ้ามันเป็น
ืม แม่นๆ
อืม
จั่งใดเบิกทรัพย์เอ้ยเอื้อยบัดฝันเห็นรถโตฝันว่าจั่งใด
<chuckles>
ครับ
ล่ะยายพะนะว่า
อืม
ฝันว่านั่งไปนำกันแล้วประตูทางข้างเอื้อยมันละหลุด
อ
เออื
ม
ลองเบิ่งดูเราก็มาฝาก เอฟ ซี ทุกคนน่ะเนาะให้เป็น
ค่ะบัดนี้
ครับ
แนวทาง
อันนี้ของส่วนของเจ๊แคทฝัน
ครับ
จ้า
บัดนี้มาเบิ่งเลขมาเลเพิ่นให้ตัวใดมาแหน่เอ้า
เอาเด้อค่ะเอาเอาเอา
ค่ะให้เพิ่นเบิ่งเลขมาเล
นี่เด้อค่ะนี่เลขมาเลย
ค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะ
เอาคิดไปขยับไปหน่อยครับผม
ขอ ขอเขาอยู่สามมื้อพุ่นเด้นี่
สามวันเลย
โอ้นี่เจอแล้วพี่น้อง
โอ๊ย เฮาก็ย้านทางนี้หลุดทางนั้นมาไปจั่งซั้นเนาะเฮาก็คิดไปจั่งซั้นเอามาฝาก
เดี๋ยวเด้อค่ะ จับ
เอฟ ซี แหมโอปอ
อืมครับผม
อืมเดี๋ยวอันพี่แคทจับนิ่ง
เออ มันเคยเข้าของเขาอยู่เนาะบ่แม่นบ่เข้าเนาะ
ครับ
ๆมีตัวใดแน่ค่ะโอปอ
มีเก้าหนึ่งมีสี่ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดสามหนึ่งสามวิ่งหนึ่งสามตรงประตูเลยนะครับเนาะ
โอ้ ตรงความฝัน
ตรงกันเลยครับ
อะตรงความฝัน
เจ้าแหม
เออ
เออ
อันหนึ่งสามนี่ตรงตรงความฝันเอื้อยเด้นี่
เออตรงประตูหลุดนะครับ
แม่น
เออ
ส่วนเลขสามตัวก็มีสองห้าเจ็ดนะครับผม
อ
ตัดเล่นเอาใช่ไหืม
ม
แม่นค่ะแม่นให้แต่ให้
พี่แคท
เอฟ ซี ตัดเล่นเอาเด้อบนล่าง
ครับ
เอาสอง
ชุดนี้บน
ให้เพิ่น
ห้าเจ็ด
ล่าง
ใช่ชุดนี้บนล่างทั้งหมดเลย
แต่ว่าเลขเจ้านี่เพิ่นบ่หลาย
เบอร์โทรพี่แคทเอามือออกนะครับผมเบอร์โทร
ค่ะ เอาเบอร์โทร
มองไม่เห็นครับผม
เอา เอฟ ซี ขอสิสั่งปลาร้าว่าซั่น
ครับ
โอ้ค่ะ
ศูนย์เก้าแปดนะครับผมห้าสี่หกเก้าสามห้าแปดนะครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
เบอร์โทรพี่แคทนะครับผมอีกรอบหนึ่งนะฮะศูนย์เก้าแปดห้าสี่หกเก้าสามห้าแปดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเบอร์โทรของพี่แคทนะครับผมอันนี้ก็เป็นเลขน้องสาวที่อยู่มาเล
ค่ะ
มาเลค่ะ
มาเลมี
ผมละสับสนไปสับสนมา
มาเล
โอปอเริ่มสับสนค่ะ
<laughs> มีสองคนเท่านั้นแหละ
ครับผม
จ้ะ หาได้อั่นหา เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นมักเนาะ
ครับงวดก่อน
งวดก่อน
อ่าของเยอรมันเข้า
ขอเยอรมันเข้า
งวดนี้ไอ้งวดก่อนมาเลไม่เข้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืมรอบนี้รอบแก้มือเลย
เพื่อว่า อันแล้วหาเพื่อเข้าทางมาเลเด้บ่มั่นใจคือกันเด้อเอื้อยก็เลยเอาไว้ฝาก เอฟซี
อื
เป็นแนวทางซั่นเด้
มครับผม
หาเพิ่นมักแต่ว่าเลขอันหนึ่งสามหนึ่งเก้านี่มันเป็นของเอื้อยเด้นำเด้เนาะเอื้อยฝันว่า
ครับ หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้าน่ะเลขบ้านเอื้อยเด้เลขบ้าน
ครับโอ้มันตรงกับของพี่แคทเลยเนาะ
ตากับยาย มันตรงกันเด้นี่
ครับ
ลองเบิ่งดูหา เอฟ ซี เพิ่นมักเนาะโอปอ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางนะครับพี่แคทเนาะ
ค่ะ แนวทางเบิ่ง
ครับ
แต่ว่าตรง
มันโค้งสุดท้ายเฮาแล้วเด้มื้ออื่นนี่ว่าสิบ่ได้ปิดโทรศัพท์ซะบ่หือมื้ออื่นเนี่ย <laughs>
<laughs> จะมีมา
เพราะ ไม่
ก่อนเลขออกอีกไหมครับเนี่ยน้องสาวเนี่ย
ปกติมันสิมาแต่เขาว่าพอแล้วงวดนี้สงสัยสิมีซ้ำนี่มันฝันแล้วแหมเขาบอกเลยว่าจังซี่
อืม
โอ้ครับผม
มาเลก็เลยมาเลก็บอกมาแล้วอันเยอรมันก็บอกมาแล้วเอื้อยก็ว่าสงสัยมันสิหมดแล้วล่ะ
ครับ อื มครับอ่ะเมื่อยแล้วฟังก่อนก็ได้
เอา
ค่ะเมื่อยแขนพี่
พี่
ค่ะ
น้อง ค่ะ นี่คือน้องสาวอีกผู้หนึ่ง แล้วก็มีความฝันเจ๊แคทเพิ่นฝันดีเพิ่นก็อยากบอกเป็นแนวทาง เพื่อมันออกแล้วสิว่าบ่บอกเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แม่นบ่ล่ะให้เป็นแนวทางกับเอฟ
ค่ะ
ซี ซะ
เว้าก็เว้าแล้วพี่แคทเบิกทรัพย์ก็ฝันคือกัน ฝันว่าโอปอขี่รถหนี ขี่คันนี้ล่ะหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเนี่ย
อ
บัดืนี้โอปอก็เลยบ่ปากแล้วเพราะบ่มักทะเบียนรถบัดนี้เพิ่นก็มาฝันอีกว่าพี่ได้ขี่รถเพิ่นว่า
ม เอา
โอปอนั่น
บ่แล้วมาฝันนำกันบัดนี้สามคน
บัดนี้เจ๊แคทก็มาฝัน
ก็ยังว่าฝันอ๋อมื้อนี้จนได้โทรหากัน
อื มค่ะ แต่ว่าคันออกอยู่ในนี่บ่มีตัวซื้อได้เบิกทรัพย์บ่ได้ซื้อทะเบียนรถเลยงวดเนี่ย
เอ้า
อืม
คือว่าจั่งซั้นล่ะน้อบัดนี้ แต่ผู้ลางคนก็คือจั่งว่าหนึ่งห้าก็มาอีกพะนะว่าสิบ่โตเก่าบ่ล่ะ
เอาเพิ่นว่าหาหนึ่งมาลางเด้บางท่าน
อ้า ว
ค่ะนี่เราวิเคราะห์ตัวเลขเนาะคันสิมาหาหนึ่งก็ตรงทะเบียนรถคือกัน แต่เบิกทรัพย์บ่มักซื้อแบบว่าเลขที่มันออกไปแล้ว
แม่น
เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งเพื่อมันมาเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ครับ
โชคเราบ่คือกันเด้
แม่น
ได้ตัวถือค่ะบ่ซื้อก็มีบ่มักก็มี
ค่ะ
ค่ะ เป็นแนวทางจากเจ๊แคทเพื่อชอบก็ตัดเล่นเอาอยู่ในทะเบียนรถความฝันเจ๊แคทเนาะ
ค่ะ ในทะเบียนกับของมาเลเด้อค่ะ
จ้าหรือสิมักเลขมาเลขก็ตัดสินใจเบิ่งหรือว่าสิมักเลขผู้เยอเยอรมันบ่ค่ะ
ฝาก
แล้วแต่เราสิตามมีหลายตัวก็เลือกเอาตัวเรามักเนาะค่ะเนาะเป็น
เท่านั้น
อันนี้
แนวทาง
แหล้ว
ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
โค้งสุดท้าย
เนาะ ครับผม
ค่ะขอบคุณเจ๊แคทด้วยค่ะเด
ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่แคท
ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ
้อขอบคุณค่ะ
ครับ